สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูพลอยพาเรียนค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ บทที่ 1 เรื่องจำนวนนับ 1 ถึง 10 และ 0 จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลย และหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือ 1.14 การบอกจำนวนโดยไม่ต้องนับค่ะ ให้นักเรียนนำหนังสือคณิตศาสตร์ขึ้นมา แล้วเรียนไปพร้อมๆกับคุณครูค่ะ เปิดไปที่หน้า 57 นะคะ วันนี้เราจะเรียนหน้าที่ 57 ถึงหน้าที่ 61 ค่ะ หน้าที่ 57 เป็นกิจกรรมสนุกกับลูกเต๋าค่ะ เด็กๆรู้จักลูกเต๋าไหมคะ เคยเห็นไหมคะว่าหน้าตาเป็นอย่างไร นี่แหละค่ะ คือหน้าตาของลูกเต๋านั่นเอง ลูกเต๋าจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 หน้าค่ะ หรือว่า 6 ด้าน ในแต่ละด้านหรือแต่ละหน้านั้นก็จะมีจุดอยู่ข้างบนนั้นค่ะ เรามาดูกันค่ะว่า จุดบนหน้าของลูกเต๋ามีแบบไหนกันบ้าง เด็กๆดูในตารางหน้า 57 ประกอบกับวิดีโอของคุณครูได้เลยค่ะ จุดบนหน้าของลูกเต๋านะคะ รูปแรกค่ะ มาดูกันค่ะ ก็คือจุด 1 จุดนะคะ ลูกเต๋าบางลูกมีจุด 1 จุดเป็นสีแดง ลูกเต๋าบางลูกมีจุด 1 จุดเป็นสีดำค่ะ แทนจำนวน 1 นั่นเอง ต่อไป ลูกเต๋าจะมีหน้าที่เป็น 2 จุดแบบนี้นะคะ อยู่กันคนละมุมเลย แล้วก็เฉียงเฉียงกันค่ะ แทนจำนวน 2 ค่ะ ลูกเต๋าที่มีหน้าเป็นจำนวนจุด 3 จุด อยู่เฉียงกันแบบนี้นะคะ แทนจำนวน 3 ค่ะ ต่อไป ลูกเต๋าที่มีจุดทั้งหมด 4 จุด แต่ละจุดจะอยู่กันคนละมุมเลย มุมนี้ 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 และก็มุมนี้ค่ะ แบบนี้แทนจำนวน 4 ค่ะ ลูกเต๋าที่มีอยู่ทั้งหมด 5 จุดนะคะ โดยที่จุดที่ 5 อยู่ตรงกลางแบบนี้แทนจำนวน 5 นั่นเอง และสุดท้ายลูกเต๋าจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 จุดค่ะ โดยจะแบ่งเป็นแถวละ 3 ค่ะ แทนจำนวน 6 ค่ะ มาดูหน้าที่ 58 กันค่ะ การวางจุดแสดงจำนวน 1 ถึง 9 มาดูข้อแรกกันเลย ข้อแรกนะคะ เลข 1 แสดงจำนวน 1 ก็คือการวางจุด 1 จุดนั่นเอง วางจุด 1 จุดลงในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ยกตัวอย่างกรอบสี่เหลี่ยมมา 3 รูปค่ะ และมีวิธีการวางจุดลงไปไม่ซ้ำกันเลยนะคะ ต่อไปเลข 2 แสดงการวางจุดทั้งหมด 2 จุดค่ะ ในแต่ละรูปก็ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ วางได้หลายรูปแบบเลย มาดูกันต่อนะคะ เลข 3 แสดงการวางจุดทั้งหมด 3 จุดค่ะ วางจุดในแต่ละรูปแล้ว 3 รูป ไม่มีการวางจุดที่ซ้ำกันเลยนะคะ วางได้หลายรูปแบบเลย ข้อที่ 4 แสดงจำนวน 4 จุดนั่นเองนะคะ วางจุดทั้งหมด 4 จุดนะคะ ไม่ซ้ำกันเลย เด็กๆดูที่รูปแรกนะคะ 4 จุดนี้อยู่ตรงกลางของรูปสี่เหลี่ยม ส่วนรูปสุดท้าย 4 จุดนี้อยู่ตรงด้านบนซ้ายนะคะ ด้านบนซ้าย ด้านมุมซ้ายนั่นเองของรูปสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นรูป 1 กับรูป 3 นี้ก็ไม่ได้ซ้ำกันนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 เลข 5 แสดงการวางจุด 5 จุดนั่นเองนะคะ ตามรูปแล้วก็วางจุดได้ไม่ซ้ำกันเลยสักรูปนะคะ วางได้หลายวิธีค่ะ มาดูข้อที่ 6 ค่ะ การวางจุดทั้งหมด 6 จุดนั่นเอง ตามตัวเลข 6 ข้อ 1 วางจุดไว้เรียบร้อยแล้ว เหลือข้อ 2 กับข้อ 3 รูปที่ 2 กับรูปที่ 3 เด็กๆ วางจุดด้วยตัวเองได้ไหมคะ โดยมีกติกาว่า การวางจุดจะต้องวางแถวละไม่เกิน 3 จุดนะคะ ก็คือวางได้แถวละ 3 จุด จะวางยังไงก็ได้ แถวหนึ่งจะวางไว้ 1 จุดก็ได้ แล้วก็ไปแถวที่ 2 สัก 2 จุด ไปแถวที่ 3 สัก 3 จุด อย่างนี้ก็ได้ ห้ามเกิน 3 จุดนะคะ เด็กๆลงมือวาดเลยค่ะ ถ้าวาดเสร็จแล้วมาดูกันต่อนะคะ คุณครูจะวาดบ้างค่ะ ไม่ให้ซ้ำกันเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณครูจะเลือกจุดตรงนี้ 1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุด 5 จุด และ 6 จุด ครบค่ะ รูปที่ 2 คุณครูก็จะเลือกตรงนี้ 1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุด 5 จุด 6 จุด ครบค่ะ คุณครูก็นำไปวาดลงในกรอบสี่เหลี่ยมนั่นเอง ต่อไปเรามาดูข้อต่อไปกันค่ะ เลข 7 เด็กๆก็ต้องวางจุดทั้งหมด 7 จุดค่ะ เด็กๆลองเลือกดูนะคะ 7 จุดที่ไม่ซ้ำกันค่ะ สามารถวางได้ไหม ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วมาดูกันต่อนะคะ คุณครูก็จะเลือกจุดทั้งหมด 7 จุดที่ไม่ซ้ำกันได้ดังนี้ค่ะ เด็กๆไม่ต้องตอบเหมือนคุณครูนะคะ เด็กๆสามารถเลือกเองได้เลย ต่อไปมาดูข้อที่ 8 ข้อ 8 เด็กๆก็วาดรูปลงไปทั้งหมด 8 จุดค่ะ เลือกจุดลงไปวางเองเลย รูปละ 8 จุดนะคะ ลองดูสิคะว่า วางไม่ให้ซ้ำกันได้ไหม เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว มาดูคุณครูกันเลยค่ะ คุณครูเลือกเสร็จแล้วค่ะ ไม่ซ้ำกันด้วยนะคะ แล้วเด็กๆล่ะคะ เลือกมาซ้ำกันหรือเปล่า มาดูข้อต่อไปกันเลย ข้อที่ 9 นะคะ ให้วางจุดลงไปทั้งหมด 9 จุดค่ะ กรอบสี่เหลี่ยม 1 กรอบ วางจุดได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 จุดพอดีเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะต้องเป็นรูปแบบนี้ค่ะ 9 จุดเหมือนกันหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 6 ข้อ 7 ข้อ 8 เด็กๆจะตอบไม่เหมือนคุณครู แต่ข้อ 9 เราจะตอบเหมือนกันนั่นเองค่ะ เรามาดูหน้า 59 กันต่อนะคะ ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบจำนวนตัวเลขที่แสดงจำนวนในภาพโดยไม่ต้องนับค่ะ ข้อ 1 เป็นรูปเต่าทอง เด็กๆเห็นว่ามีกี่ตัว เด็กๆก็วงกลมไปเลย ข้อที่ 2 เป็นรูปมด เด็กๆดูแล้วว่ามันมีกี่ตัว เด็กๆก็วงกลมตัวเลขไปเลยค่ะ ข้อต่อไปเป็นรูปแมลง แมลงทับนะคะ สีเขียว เด็กๆดูแล้วว่ามันมีกี่ตัว เด็กๆก็วงกลมตัวเลขไปเลยค่ะ ข้อต่อไปเป็นรูปสัตว์นะคะ กระรอก เด็กๆมองดูสิคะและคิดว่ามีกี่ตัว เด็กๆก็วงกลมได้เลย รูปต่อไปนะคะเป็นรูปผึ้งนั่นเอง มองดูแล้วคิดว่ามีกี่ตัว วงกลมไปเลยค่ะ และรูปสุดท้ายเป็นรูปตัวด้วงค่ะ เด็กๆคิดว่ามีกี่ตัว ก็วงกลมไปเลยค่ะ เรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ รูปแรก แมลงเต่าทอง คุณครูวงกลมไปเลย มี 5 ตัวค่ะ มด มี 9 ตัว แมลงทับ มี 4 ตัว กระรอกมี 5 ผึ้งมี 6 และสุดท้าย มี 8 ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆวงกลมตัวเลขโดยไม่ต้องนับ ถูกต้องกันไหมคะ เราจะไปดูหน้าต่อไปกันนะคะ หน้าที่ 60 และหน้าที่ 61 ให้เด็กๆลองทำด้วยตัวเองค่ะ หน้าที่ 60 ให้โยงเส้นจับคู่โดยไม่ต้องนับ และหน้าที่ 61 ให้ลองช่วยเจ้าจ๋อ ก็คือเจ้าลิงตัวนี้ เดินทางไป เก็บมะพร้าวนั่นเอง เดินทางตามทางเลยนะคะ เดินทางมาเจอก้อนหินก้อนนี้ ก็ให้เด็กๆตอบคำถาม ตอบคำถามเสร็จ เดินทางมาต่อ เจอก้อนหินก้อนที่2 เด็กๆก็ตอบคำถามค่ะ แล้วก็เดินทางมาเรื่อยๆ ตอบคำถามทุกข้อเลยนะคะ ตอบคำถามเสร็จ เด็กๆก็จะเจอมะพร้าวที่เจ้าจ๋อต้องเก็บนั่นเอง ลองทำกันเลยนะคะ ทำเสร็จแล้ว คุณครูจะมาเฉลยค่ะ เมื่อเด็กๆทำกันเสร็จแล้ว เรามาดูหน้าที่ 60 กันค่ะ โยงเส้นจับคู่โดยไม่ต้องนับ ดูรูปแรกกันเลย รูปแรก ก็คือจำนวน 6 นั่นเองค่ะ รูปที่ 2 7 ค่ะ รูปที่ 3 9 ค่ะ รูปต่อไป 3 ค่ะ รูปต่อไปนะคะจำนวน 8 ค่ะ จำนวน 5 และสุดท้ายจำนวน 4 ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ถูกกันหมดทุกคนเลยไหมคะ ไปดูหน้าต่อไปกันเลย หน้าที่ 61 นะคะ ร่วมคิดร่วมทำ เราจะพาเจ้าลิงจ๋อไปเก็บมะพร้าวกันค่ะ โดยจะต้องเดินผ่านก้อนหินไปนะคะ เมื่อเจอก้อนหินแต่ละก้อนก็ต้องตอบคำถามกันก่อนค่ะ เรามาดูกันค่ะ เจ้าลิงเดินไปเจอก้อนหินก้อนแรกจ้า ก้อนหินก้อนแรกบอกว่าให้เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก3ตัวโดยไม่ซ้ำกัน เด็กๆก็เติมตัวเลขฮินดูอาราบิกที่ไม่ซ้ำกันลงไป3ตัวค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเดินมาต่อนะคะก็จะเจอ ก้อนหินก้อนที่2บอกว่าเขียนเลข7และเลข3เป็นตัวเลขไทย เด็กๆเขียนถูกกันไหมคะ คุณครูเฉลยไว้แล้วนะจ๊ะ เลข7 <coughs> หัวกลมๆ ลากขึ้น อยาก ลากลง มีหาง เลข3 หัวกลมๆ ลากขึ้น ลากลง ลากขึ้นโค้ง และลากลง ไม่มีหางนะคะ เดินต่อไปค่ะ จะเจอก้อนหินก้อนที่3 ก้อนหินก้อนนี้บอกว่าให้ระบายสีผีเสื้อ4ตัว เด็กๆก็ระบายสีผีเสื้อลงไปเลยค่ะ4ตัว ระบายตัวไหนก็ได้ให้ครบ4ตัว ไม่ต้องเหมือนกับของคุณครูก็ได้นะคะ ระบายเสร็จแล้ว เดินต่อมาค่ะ เจอก้อนหินก้อนต่อไป ก้อนหินก้อนนี้ยาวมากเลย บอกว่าให้เติมตัวเลขที่หายไป มีเลข1มาให้นะคะ เลขต่อไปก็ต้องเป็นเลข2และเลข3 เสร็จแล้วมีเลข4เลข5มาให้ เด็กๆก็ต้องเติมเลขต่อไป เลข6เลข7นั่นเอง และก็ให้เลข8มาค่ะ แล้วเราก็เติมเลขที่หายไปคือเลข9และเลข10ค่ะ คุณครูเฉลยแล้วนะคะ เด็กๆถูกกันไหมคะ <coughs> เมื่อเสร็จแล้วเดินต่อไปก็จะเจอก้อนหิน ก้อนสูงๆเลย บอกว่าให้ระบายสีภาพสัตว์ที่มีจำนวนมากกว่า รูปนกมีอยู่ด้วยกัน6ตัว รูปผีเสื้อมีอยู่ด้วยกัน7ตัว เลข7มากกว่า6นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระบายสีจำนวน7นั่นก็คือผีเสื้อนั่นเอง ระบายสีผีเสื้อให้ครบ7ตัวนะคะ เมื่อระบายสีเสร็จ เด็กๆเดินมาต่อก็จะเจอก้อนหินก้อนต่อไปตรงนี้ค่ะ ก้อนหินก้อนนี้บอกว่าให้เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย มีจำนวน 8 3 6 แล้วก็ 2 เราก็ต้องเขียนจำนวนที่มากที่สุดก่อนนะคะ ก็จะได้เป็น 8 6 3 และ 2 ตัวสุดท้ายค่ะ เรียงลำดับจำนวนเสร็จแล้วก็จะมาเจอก้อนหินก้อนสุดท้ายค่ะ ก้อนหินก้อนสุดท้ายบอกว่าให้เติมตัวเลขในวงกลม มีส่วนรวมส่วนย่อยมาให้เรานั่นเอง เรามาดูที่รูปแรกนะคะ รูปแรกให้ส่วนรวมมาเป็นเลข 6 ค่ะ ให้เด็กๆเติมส่วนย่อยนะคะ ส่วนรวมที่เป็นเลข 6 จะมีคำตอบอยู่หลายคำตอบเลย เรามาดูกันค่ะ คำตอบแรกนะคะ ถ้าคุณครูแบ่งส่วนย่อยเป็น 0 ส่วนย่อยอีก 1 ตัวก็จะเป็น 6 นั่นเอง ก็คือ 6 กับ 0 ค่ะ ต่อไปถ้าคุณครูแบ่งส่วนย่อยส่วนแรกเป็น 1 ส่วนย่อยอีก 1 ตัวก็จะเหลือ 5 ค่ะ ก็คือ 1 กับ 5 คุณครูแบ่งส่วนย่อยส่วนแรกเป็น 2 ส่วนย่อยอีกตัวหนึ่งก็จะเหลือ 4 ค่ะ ก็คือ 2 กับ 4 ยังไม่หมดนะคะ ส่วนรวม 6 ถ้าคุณครูแบ่งส่วนย่อยตัวแรกเป็น 3 ส่วนย่อยอีก 1 ตัวก็จะเป็น 3 ค่ะ ส่วนรวม 6 ถ้าคุณครูแบ่งส่วนย่อยต่อไปเป็นเลข 4 ส่วนย่อยต่อไปก็จะเป็นเลข 2 เลข 4 มีอยู่แล้วอยู่นี่นี่เอง เลข 2 ก็มีอยู่แล้วอยู่นี่นี่เอง เพราะฉะนั้นซ้ำนะคะ คุณครูจะไม่เขียนต่อไปแล้วค่ะ คุณครูจะเขียนแค่นี้ เพราะฉะนั้น <coughs> ข้อนี้จะมีคำตอบอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 คำตอบค่ะ ถ้าเด็กๆตอบคำตอบใน 4 คำตอบนี้ ข้อนี้ก็จะถูกต้องนะคะ แต่ถ้าเด็กๆตอบคำตอบที่ไม่มีใน 4 ข้อนี้เลย เด็กๆก็จะผิดนะคะ เรามาดูคำตอบแรกกันค่ะ คำตอบแรกก็คือ 0 กับ 6 ค่ะ เด็กๆจะตอบ 6 ก่อนก็ได้ หรือ 0 ก็ได้ ตอบสลับที่กันได้นะคะ คำตอบที่ 2 ก็คือ 1 กับ 5 ค่ะ คำตอบที่ 3 2 กับ 4 คำตอบที่ 4 3 กับ 3 ค่ะ ถ้าเด็กๆตอบตรงกับคำตอบที่มีในนี้ ข้อใดข้อหนึ่งแสดงว่าทำถูกต้องค่ะ แต่ถ้าเด็กๆตอบคำตอบเป็นตัวเลขตัวอื่น แสดงว่าผิดนะคะ ต่อไปเรามาดูส่วนรวม 10 กันค่ะ ส่วนรวม 10 มีส่วนย่อยอยู่ทั้งหมดหลายแบบเลย เรามาเริ่มดูแบบแรกกันเลย ส่วนรวม 10 คุณครูแบ่งส่วนย่อยตัวแรกเป็น 0 ส่วนย่อยอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น 10 ค่ะ ส่วนรวม 10 คุณครูแบ่งส่วนย่อยตัวแรกเป็น 1 ส่วนย่อยอีกตัวหนึ่งก็จะเหลือ 9 ค่ะ ส่วนรวม 10 คุณครูแบ่งส่วนย่อยตัวแรกเป็น 2 ส่วนย่อยอีกตัวหนึ่งก็จะเหลือ 8 ค่ะ ส่วนรวม 10 คุณครูแบ่งส่วนย่อยตัวแรกเป็น 3 ส่วนย่อยอีกตัวหนึ่งก็จะเหลือ 7 ค่ะ ส่วนรวมเป็น 10 คุณครูแบ่งส่วนย่อยตัวแรกเป็น 4 ส่วนย่อยอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น 6 ค่ะ ส่วนรวมเป็น 10 คุณครูแบ่งส่วนย่อยตัวแรกเป็น 5 ส่วนย่อยอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น 5 ค่ะ ส่วนรวมเป็น 10 คุณครูแบ่งส่วนย่อยตัวแรกเป็น 6 อ้าว 6 มีอยู่แล้ว ถ้าแบ่งอีกก็จะได้เป็น 6 กับ 4 ตัวเดิม เพราะฉะนั้นไม่แบ่งแล้วค่ะ มันจะซ้ำ คุณครูก็จะแบ่งไว้แค่นี้ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะมีคำตอบอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 คำตอบค่ะ เรามาดูคำตอบแรกกันเลยคำตอบแรกก็คือ 0 กับ 10 ค่ะ ใครตอบ 0 กับ 10 หรือ 10 กับ 0 ก็ถูกนะคะ คำตอบที่ 2 1 กับ 9 ค่ะ ใครที่ตอบ 1 กับ 9 หรือว่า 9 กับ 1 ก็ถูกนะคะ คำตอบที่ 3 2 กับ 8 ค่ะ ถ้าเด็กๆตอบเลข 2 กับเลข 8 หรือเลข 8 กับเลข 2 ก็ถูกนะคะ คำตอบต่อไป 3 กับ 7 ค่ะ หรือว่า 7 กับ 3 คำตอบต่อไป 4 กับ 6 ค่ะ หรือว่า 6 กับ 4 และคำตอบสุดท้าย 5 กับ 5 ค่ะ ถ้าเด็กๆมีคำตอบที่เหมือนกับครูพลอยในนี้ แสดงว่าถูกต้องนะคะ คำตอบไหนก็ได้ค่ะ เด็กๆเลือกมาเติมเลย ก็จะถูกต้อง แต่ถ้าคำตอบนอกเหนือจากนี้ไม่เหมือนคุณครูเลยสักข้อ เช่น เด็กๆตอบ 10 กับ 10 แบบนี้ผิดนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเรามาดูกันต่อเลย ข้อสุดท้าย เจ้าลิงจ๋อก็ได้ไปถึงที่เก็บมะพร้าวเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าให้บอกจำนวนมะพร้าวโดยไม่ต้องนับค่ะ ข้อนี้ก็ตอบ 7 นั่นเองค่ะ มีมะพร้าวอยู่ 7 ผล คุณครูขอจบการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ หัวข้อการบอกจำนวนโดยไม่ต้องนับไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าค่ะ บ๊ายบาย